ประสบอุบัติเหตุ ขาทำอะไรไม่ได้เดินก็ไปไหนก็ไม่ได้ลำบากมากข้าวก็จะกินก็จะไม่มีแล้วเงินก็ติดลบแล้วเพราะว่ายืมพี่ข้างบ้านมาเราทำอะไรไม่ได้มาหลายเดือนจนมาจับนิยายเรามาเขียนนิยายก็ไม่คิดไม่ฝันว่า มันได้จริงๆที่ชีวิตฉันดีขึ้นฉันหาเงินใช้เอง ลูกฉันอยากกินอะไรฉันมีให้ลูกกิน จากที่ต้องประหยัดมากๆค่ะ พลิกเลยค่ะจากชีวิตติดลบกลายมาเป็นคนที่สามารถซื้อรถซื้อบ้านได้ส่งลูกเรียนในสิ่งที่ลูกอยากเรียนได้ไม่ต้องลำบากเหมือนเดิมรายได้มากที่สุดคือ 120,000 บาทค่ะ สวัสดีค่ะเฟยเทียนนะคะกัญญาพักและก็เงาจันทราสีหมึกค่ะสามนับปากกาคนคนเดียวบ้านหลังนี้ได้มาจากการเขียนนิยายตลอดระยะเวลา3 ปีกว่าค่ะน้ำพักน้ำแรงจากการเขียนนิยายไม่ว่าจะบ้านหรือรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์มีทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไม่ลำบากเหมือนแต่ก่อนเพราะนิยายต้องบอกอย่างนี้เลย
ก่อนหน้านี้พี่โชอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเล่าให้ฟัง
ก่อนหน้านี้พี่อยู่บ้านเช่าแต่ว่าก่อนที่พี่จะประสบอุบัติเหตุอ่ะพี่เคยเป็นเสมียนก็เหมือนกับว่ากึ่งเป็นรองผู้จัดการกับปั๊มน้ำมันแต่พี่อยากก็ลงเรียนไปด้วยนะทำรับจ้างทำรายงานไปด้วยจนกว่าเรียนจบแต่ว่า พอพี่เรียนจบแล้วพี่กำลังจะไปอาวุธพี่โดนรถชนแล้วพี่ต้องผ่าตัดถึง2 ครั้งแล้วพี่อยู่โรงพยาบาลเกือบเดือนพี่ก็เลยคิดว่าในเมื่อเราชอบอ่านนิยายแล้วเราก็คิดว่ามีประสบการณ์พอสมควรจากชีวิตจากอะไรที่ผ่านมาเราก็เลยลองเอามาเขียนนิยายดู
อันนี้คือเริ่มต้นที่จะมาเขียนนิยาย
ใช่
ไปยังไงถึงแบบ <coughs> มาเริ่มที่ Dek-D ได้ครับ
Dek-D คือเว็บที่พี่สิงมาเป็นนักอ่านก่อนหน้านานแล้วสิงอยู่แต่ใน Dek-D แล้วก็เปไปเยอะมากนิยายเรื่องแรกเรื่องขวัญชีวาคุณแม่สุดแกร่งมาจากการคิดถึงแม่ค่ะเป็นนิยายที่เกี่ยวกับการสืบสวนสอบสวนก็คือเกิดจากการที่เราฟังคดีมาเยอะได้รับการตอบรับดีค่ะเพราะว่านักอ่านบอกว่าพล็อตแปลกแปลกมากไม่เคยอ่านอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วเป็นในเรื่องคือเป็น story ที่จบในตอนคือเคสของใครก็คือของคนนั้นแล้วนับตั้งแต่วันนั้นมาเราได้ผลตอบรับที่ดี 6,400 ค่ะหักแวตแล้ว เหลือ 6,400 บาทนี่คือรายได้ครั้งแรกเราได้เงินก้อนแรกนี่คือเราดีใจมากเพราะว่าจากแค่คาดหวังว่าจะจ่ายแค่ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้าน
ตอนนี้เราอยู่กันที่มุมอะไรครับ
มุมทำงานค่ะใช้เวลากับมุมนี้จะนานหน่อยเด็ก
กี่เรื่องนะตอนนี้กี่เรื่องแล้วเนี่ย
น่าจะ 6-7 เรื่องได้แล้วมั้งคะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นพล็อตแล้วก็ทรีทเมนต์ของแต่ละเรื่องที่แต่งอยู่ตอนนี้ที่3เรื่องเนี่ยค่ะอันนี้จะเป็น
อืม อันนี้เป็นปกนิยายเหรอครับ
ใช่ค่ะนี่เป็นปกนิยาย
อันนี้คือปกนิยายนี่คือพี่โชเริ่มยังไงใครเป็นคนเขียนคนวาดอะไรยังไงครับ
พี่มีนักวาดประจำคนหนึ่งคือดิวกันคุยกันถูกคอพี่ก็เลยจ้างเขาประจำเลย
เออ อา อ๋อ
พี่จะบอกเขาบอกประมาณว่าอยากได้เด็กอันนี้เด็กน้อยประมาณอายุ 4 ขวบมีพูดน้อยตัวจิ๋วแล้วก็เป็นสวนบอกแค่นี้เลยค่ะแล้วนักวาดก็จะจินตนาการมาใช่นักวาดคือคนนี้เก่งมาก
อืม อืม มาให้เราเลย คนเดียวกันเปล่าครับ
คนเดียวกันค่ะคนเดียวกันหมดเลยอย่างอันนี้ก็คืออดีตอ่ะ วิญญาณของผู้หญิงแพทย์หญิงมาสิงในร่างของเด็กอายุ14
อืม
พี่ก็จะบอกเขาแล้วก็มีให้เครื่องบินเป็นฉากหลังเป็นประกอบแล้วก็มีระบบอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่3
อังกอร์ป่ะครับใช่อังกอร์ไหม มีเสือ
คล้ายๆใช่ไหม
มีเสือผู้หญิง
ชื่อเรื่องแดนสวงดงเสือถ้าระบุเรื่องที่มีคนตามมากที่สุดก็ต้องเป็นฉินเซียวที่พี่ได้สัมภาษณ์รอบแรกจาก Dek-D คนรู้จักพี่เยอะจาก Dek-D จริงๆมีแฟนคลับหน้าใหม่ๆเข้ามาทักใน Facebook เข้ามาทักใน Messenger เขาเข้ามาให้กำลังใจพี่เยอะมากเพราะเขาบอกว่าพี่เป็นคนมองโลกในแง่บวกพี่ก็ขอบคุณนักอ่านขอบคุณทุกกำลังใจเพราะมันทำให้เรามีกำลังใจที่จะเขียนต่อไปต่อได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราแบบว่าล้าๆจากงานเขียนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ออกมาสูดอากาศ
อืม ลองรีวิวให้ทางบ้านได้ดูหน่อยฮะว่ามีต้นอะไรบ้างครับ อันนี้จำได้ไหมครับ <chuckles>
อันนี้เป็นกุหลาบแขกที่เพิ่งจะสั่งมา
แล้วมีได้หยิบพวกต้นไม้ไอเดียอะไรจากการปลูกต้นไม้หรือแบบพวกดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยไปอยู่ในนิยายของเราบ้างไหมครับ
มีเกี่ยวกับการเพาะปลูกเรื่องหนึ่งตอนนี้ที่แต่งอยู่ค่ะ
อืม
เรื่องชุนหนี
อา
โคนใบไม้ผลิคุมรากนางเอกเป็นนักวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับพวกเกษตรกรรมอะไรอย่างนี้แล้วก็ย้อนวิญญาณย้อนเข้าไปในเด็กหญิงวัย4
อืม
ขวบจะเป็นเกษตรกรไปพัฒนาเมืองช่วยพ่อที่เป็นเจ้าเมือง
อืม
ต้องตามอ่านค่ะสนุกเรื่องนี้ติดท็อปอยู่ด้วยค่ะ
อืม ชื่อนิยายพี่โชนี่แปลกเหมือนกันนะมีวิธีการหรือมีทริกอะไรยังไงในการตั้งชื่อไหมครับ
พี่อยากได้อะไรที่แปลกๆอยู่แล้วเรื่องชุนหนีเนี่ยมาจากบทกวีชุนหนีแปลว่าฤดูใบไม้ผลิโคนใบไม้ผลิคุมรากก็เหมือนกับว่าโคนที่ต่ำต้อยแต่ว่าต้องโอบอุ้มต้นไม้
อืม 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 อืม
นั่นเหมือนกับว่านางเอกที่ตัวเล็กๆอ่ะคนนึงที่จะต้องไปโอบอุ้มทั้งตำแหน่งของพ่อทั้งช่วยคนในเรื่องเอาความรู้จากสมัยใหม่อ่ะไปพัฒนายุคโบราณ
อืม จริงๆตรงนี้ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับนิยายหรือว่ามีความเกี่ยว
เกี่ยวกับอาหารเลยค่ะมีค่ะมีเรื่องนักเลงขนมหวานแต่ถ้าเกิดเป็นแกงเขียวหวานขนมจีนแกงเขียวหวานต้องเป็นขวัญลดาที่เพิ่งจบไป
อ๋อมีเหมือนกันเหรอครับ อืม อ้าว
เรื่องนี้นะคือถ้าอ่านนี่ก็จะหิวค่ะนักอ่านบอกว่าหิวมาก
อืม ครบสูตรเหมือนกันนะ มียันเกี่ยวกับเรื่องครัวอย่างงั้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยพี่โชตอนก่อนที่จะมาเขียนเรื่องพวกเนี้ยมีความทรงจำเกี่ยวกับเรื่องโทรศัพท์ที่ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยเขียนนิยาย
ประสบอุบัติเหตุ
อืม
ขาทำอะไรไม่ได้เดินก็ไปไหนก็ไม่ได้ลำบากมากข้าวก็จะกินก็จะไม่มีแล้วเงินก็ติดลบแล้วเพราะว่ายืมพี่ข้างบ้านมา
อืม
แต่เขาก็ยังใจดีให้เรายืมนะโดยที่เขาไม่ได้คิดเลยว่าเราจะมีคืนหรือไม่มีคืนอ่ะโทรศัพท์น่ะก็ได้ของพี่เขาเหมือนกัน Samsung A5 2016 ค่ะพิมพ์ในลำบากมันจะลำบากหน่อยเพราะว่านักอ่านกระทรวงติมบอกว่าคำผิดเยอะเราก็มานั่งพิมพ์ก็คือพิมพ์นิยายไปเราก็ตอนนั้นเราก็ไม่รู้หรอกว่าผลตอบรับมันจะเป็นยังไงจะได้มากหรือได้น้อยอะไรอย่างเงี้ย
พูดได้เลยว่าโทรศัพท์แค่เครื่องเดียว เปลี่ยนมาจนถึงที่มีทุกวันนี้แบบนี้จากเครื่องนั้นเลย
ใช่ ใช่ค่ะความจริงบ้านหลังเนี้ย ถ้าเกิดว่าในจุดนั้นคนที่เคยชีวิตติดลบอาจจะมองว่าพี่เกินตัว แต่พี่มองโครงการนี้ตั้งแต่ที่เขาเริ่มก่อสร้างแรกๆแล้วพี่ก็ฝันว่าสักวันหนึ่งฉันจะต้องมีบ้านอย่างนี้ให้ได้ฉันจะต้องทำให้ได้คือตอนนั้นนะพี่ก็รับจ้างแปะขนมสับปะรดขนมปังกับไส้สับปะรดตรงกลางมาประกบกันคือได้แค่ค่ากับข้าวไปวันๆหนึ่งแค่ร้อยละ100กว่าบาทแต่เราอะฝันไกลมากเราฝันที่จะมีบ้านจนมาจับนิยายเรามาเขียนนิยายก็ไม่คิดไม่ฝันว่า มันได้จริงๆคือให้เราได้จริงๆความคาดหวังของพี่ตั้งแต่ตอนแรกคือพี่ขอให้มีแค่จ่ายค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ให้ค่าลูกไปกินโรงเรียนได้แล้วก็จ่ายค่าเช่าบ้านได้เท่านั้นจริงๆ แต่สิ่งที่พี่ได้มาเดือนแรกก็คือ 6,400 ที่มันมากเกินกว่าที่พี่คาดหวังที่ชีวิตฉันดีขึ้นฉันหาเงินใช้เอง ลูกฉันอยากกินอะไรฉันมีให้ลูกกิน จากที่ต้องประหยัดมากๆค่ะพลิกเลยค่ะพลิกแบบพลิกเป็นการพลิกที่จากชีวิตติดลบกลายมาเป็นคนที่สามารถที่ ซื้อรถซื้อบ้านได้ส่งลูกเรียนในสิ่งที่ลูกอยากเรียนได้ ไม่ต้องลำบากเหมือนเดิม รายได้มากที่สุดคือ 120,000 บาทค่ะรายได้ที่ได้น้อยที่สุดคือ 6,400 คือครั้งแรกที่พี่ไปขายนิยาย ตอนนี้เขียนอยู่3เรื่องค่ะที่ปล่อยลงไปใน Dek-D ทั้งหมดแล้วมีแดนสวงดวงเสือที่เป็นงามปากกาเงาจันทราสีหมึกซึ่งเป็นนามปากกาแรกที่แบบว่าห่างหายไปนานแล้วนักอ่านถามหาว่าเมื่อไหร่จะกลับมาเขียนแนวนี้อีกแนวสืบสวนลึกลับแล้วก็มีเรื่องชุนหนีคนฤดูใบไม้ผลิคุมรากนามปากกาเฟยเทียนซึ่งเป็นนิยายจีนแล้วก็เรื่องที่เป็น Exclusive กับ Dek-D ภารกิจนาทีชีวิตแพทย์เวหาเป็นแนวการแพทย์ฉุกเฉินทางอากาศใน Dek-D ที่เดียวค่ะทุกวันนี้นิยายใหม่ๆจะลงที่ Dek-D ที่แรกและที่เดียวอยู่เราพัฒนาตัวเองในฐานะนักเขียนยังไงบ้างคือเราทำการบ้านให้หนักมากขึ้นโดยการ อ่านให้มากขึ้นเพื่อจะเรียนรู้คำศัพท์ไม่ให้มีผิดพลาด ในการแต่งนิยายของเราถ้าเราจะต้องการหาอาชีพอะไรเราก็จะไปทำการบ้านในอาชีพนั้นๆโดยที่นักอ่านจะต้องได้อะไรจากเราในการเขียนคือเหมือนกับว่า อยากเป็นเกษตรกรเขาก็จะได้รู้ว่าปลูกอย่างนี้มันต้องกำจัดพืชอย่างนี้ศัตรูพืชแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะถึงคนที่อยากเขียนนิยายเหมือนพี่นะคะ พี่อยากแนะนำว่าลองเลยค่ะเขียนเลยเพราะครั้งแรกที่พี่คิดปุ๊บพี่ก็ลงมือทำเลยเหมือนกันเราคิดแค่ว่ามันคือความฝันของเราฉะนั้นจงเขียนเขียนมันก็คือการที่เราได้เริ่มทำความฝันของเราก้าวแรกไปแล้วทุกวันนี้พี่ก็ยังไม่ได้บอกว่าตัวพี่เองประสบความสำเร็จนะคะแต่พี่ถือว่า เรา ได้ทำในสิ่งที่เรารักเราได้ทำในสิ่งที่เราชอบแล้วมีนักอ่านให้ความสนับสนุนเรา มันก็คือความสุขของเราแล้วอะค่ะ